สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ กลับมาพบกับกระผม บัณฑิตพราหมณ์เอกราช บุญอาจอีกคือเก่าครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ อยากมาถามข่าว พี่น้องนะ โดยเฉพาะ ว่าที่พ่อพราหมณ์หรือพ่อพราหมณ์ ที่ เรียกว่าช่ำชองมาแล้วแต่ว่าก็ มาสนใจในการที่จะมาเรียนรู้ร่วมกับ กระผมเอกราช บุญอาจนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับศิษย์ที่บูชา คู่มือบายศรีสู่ขวัญไปแล้วนะ บ่ว่าสิเป็นชุดที่1ชุดที่2นะครับ เดี๋ยวนี้มีอยู่2ชุดแล้วนะครับ แต่ละชุดแต่ละชุดนี่ก็ใส่ในแฟ้มนะ ใส่ในแฟ้มไว้อย่างดีนะครับสามารถที่จะเปิดอ่านเปิดศึกษา เรียกว่ามาท่องมาจำกันนะครับ ก็ เป็นห่วงนะเป็นห่วง ย่านใจบ่สู้นะ ย่านใจถอยนะครับเพราะฉะนั้นก็ พยายามในการที่จะมาพบมาคุย นะมีคลิปใหม่ๆมาเล่าสู่กันฟังนะทั้งนี้ก็เพื่อที่จะ ให้ กำลังใจ นะ ให้ได้ยินได้ฟังอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะ เรียกว่า ทำให้อารมณ์ของเราเนี่ยมันอยู่ใน ร่องในรอยนะให้อยู่ในโหมดของการศึกษาเรียนรู้นะ โดยเฉพาะพ่อพราหมณ์ใหม่ๆนะอยู่ในระยะของการฝึกซ้อมเนี่ย ต้องอาศัยกำลังใจจริงๆนะ ถ้ากำลังใจไม่ดีใจฝ่อหรือใจถดถอยนี่โอ้โหมันจะหมดแรงเอาเสียง่ายๆนะยังไม่ทันที่จะเป็นเลยนะยังไม่ทันที่จะออกงานก็ ใจออกซะแล้วนะเพราะฉะนั้นก็เลย อยากจะมาให้กำลังใจนะครับ วันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าการที่จะเป็นพ่อพราหมณ์ได้นั้นนะมันต้องอาศัย ความตั้งอกตั้งใจสนอกสนใจนะ แล้วก็ต้องอาศัยว่าเราต้องปฏิบัติหรือว่าหากัลยาณมิตรหาครูบาอาจารย์นะหรือว่าหาหมู่กลุ่ม นะที่มีความสนใจ ใครรู้เหมือนกันนะ มาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เราต้องมาสร้างนิสัยใหม่นะสร้างนิสัยใหม่นะ นิสัยของการเป็นพราหมณ์นี่แหละโดยเฉพาะพราหมณ์สูตรขวัญเนี่ย เพราะว่าพราหมณ์สูตรขวัญเนี่ยเป็นพราหมณ์ที่ต้องอาศัยการจดจำด้วยนะการอาศัยการท่องการบ่นการฝึกนะ เพราะว่าต้องอาศัยการพูดนะการพูดการสูตรอยู่ ถ้าหากว่าพ่อพราหมณ์จำอะไรไม่ได้เลยหรือว่าจำได้น้อยมาก นะต้องอาศัยเปิดตำราแล้วก็จ้องตำราอย่างเดียวนะ แล้วก็จ้องแบบ จ้องทุกเม็ดนะจ้องทุกตัวหนังสือนี่อย่างนี้ก็ถือว่ายังใช้ไม่ได้นะ คือดูหนังสือได้นะแต่ว่าก็ ดูแบบ ประกอบเฉยๆชำเลืองดูนิดๆหน่อยๆถึงตรงไหนแล้วหรือว่าอาจจะหลงจะลืมตรงวรรคนั้นบรรทัดนี้นะประโยคนั้นประโยคนี้ก็เปิดดูได้นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าในความทรงจำหรือว่าในความคุ้นเคย นะในการที่จำเนื้อได้เนี่ยมันต้องพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะ ฝากว่าการสร้างนิสัยของพ่อพราหมณ์เนี่ย มันต้องเริ่มจากตั้งแต่เช้าเนี่ยตื่นขึ้นมานะ ตื่นขึ้นมาเนี่ยอย่างเช่นผมเนี่ยนะตื่นขึ้นมาเนี่ยผมนะโมจะมาก่อนเลยนะครับนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เนี่ย นะโมอารมณ์นะโมต้องมาก่อนเลยนะโมนี่ให้มัน อยู่ในสายเลือดอยู่ในจิตวิญญาณเลยนะครับตื่นมาก็นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นี่คือ ต้องเอานะโมเนี่ย มาเป็น ที่อยู่นะ มาเป็นที่อยู่ของจิตมาเป็นอารมณ์ของจิตก่อนนะเพราะฉะนั้นผมก็ถือว่านะโมเนี่ย <coughs> ต้องฝึกให้ขึ้นใจนะ จะช้าจะไวก็ได้นะก็ลองดูว่าวันนี้อาจจะช้าๆหน่อย วันหน้าอาจจะไวๆหน่อยนะลอง ทำไปทำมาหาจังหวะนะหาจังหวะให้กับตัวเอง บางทีเนี่ยขึ้นมันช้าไปนะครับมันก็อาจจะรู้สึกว่ามัน ฟังแล้วไม่ลื่นนะ แต่ถ้าหากว่าวันไหนที่เรา ฝึกนะให้ไปอีกทำนองหนึ่งแบบหนึ่งฟังดู รู้สึกว่ามันฟังง่ายนะคล่องนะ คล่องหู ตัวเราเองก็คล่องปากนะ คล่องอารมณ์ ถ้าอย่างนั้นก็พยายามที่จะจำเอาไว้ได้ว่า ต้องประมาณนี้นะต้องจังหวะไวขนาดนี้นะอารมณ์ วางอารมณ์ให้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ฝึกสังเกตไปนะหลังจากนั้นก็มานะเข้าสู่ จะเอาบทใดบทหนึ่งนะเข้ามาในการฝึกนะหลังจากที่นะโมเสร็จอย่างเช่นผมก็พยายามที่จะ จากนะโมเสร็จก็จะเป็นบทเชิญขวัญนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สีสิทธิภาพรบวรวิเศษอเนกเตโสไสยมังคลามหาสิริมังคเลศสันตาเพศอาคมคุณบวมปุ่นแปลงแล้ว ให้ลูกแก้วออกกินเมืองฤทธิเฮืองทะลงแทนมือนี้แม่นมหาคุณ คุณแทนดา แต่งแล้วให้ลูกแก้วกิ่งลงมาเป็นลาซาสืบสร้างเมืองเมืองกวางหน้าของวันปองเป็นโชค ไตรโลกย่อมลือสาทะลงอานุภาพยิ่งเป็นเจ้าจอมมิงเมืองแม่นทะลงแทนถนัดลำมือนี้คำคุณคงพญาจังทะลงทนสลาด พรหมนาถเล่าแถมพรไปส่วนลอนแถมโศกพระนาลายโยกสิทธิใส เท่าสหารสในปราสาทฝนหาแก้วใจพองแผ่วบริสุทธิ์อุตตมโส อุตตมโยกอุตตมาดิถี อุตตมานิธิ อุตตมาสีพิลาสเนี่ย ก็ สูดไปท่องไปให้มันขึ้นใจนะ ว่าเจ้าของได้แล้ว ก็แม่นอยู่แต่ว่า ยิ่งฝึกนะยิ่งได้ยิ่งฝึกยิ่งคล่องยิ่งเชี่ยวชาญนะครับ อันนี้ก็บทเชิญขวัญนะ จากบทเชิญขวัญแล้วก็มีสู่ขวัญนาคนะอย่างเช่น ในคู่มือในชุดที่หนึ่งนะ คู่มือชุดที่หนึ่งนะครับที่ เห็นอยู่นี้นะครับมันก็จะเริ่มจากบท นะ บทสูตรขวัญนาคนะถ้าเป็นบทสูตรขวัญนะเมื่อกี้นี่บทเชิญขวัญถือว่าเป็นอารัมภบทหรือบท ยกครูก็ว่าได้นะ หรือว่าเป็นบทที่ รำลึกนึกถึงต้นตำรับนะผู้ที่ทำพิธีนี้มาก่อนนะครับขุนบูหมเลย <laughs> หลังจากนั้นก็มีบทสูตรขวัญนาคนะครับวันไหนที่อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศเป็นบทสูตรขวัญนาคเราก็มา หยิบนะหยิบเปิดขึ้นมา บทสูตรขวัญนาคนะ หรือว่าวันไหนอยากจะเป็น สูตรขวัญนาคนะก็มีอยู่หลายบทนะ บทสูตรขวัญนาคแบบฉบับดั้งเดิมแบบฉบับ คนรุ่นใหม่ก็มีนะ ก็ เปลี่ยนบรรยากาศลองฝึกฝนดูนะมีหลายบท หรือบางทีก็อาจจะเป็นบทสูตรขวัญพระสงฆ์ นะบทสูตรขวัญน้อยก่อนแต่งงานนะ บทสูตรขวัญแต่งงานแบบเรียบเรียงใหม่นี่ก็มีนะ แบบสูตรขวัญแต่งงานสมัยใหม่คนรุ่นใหม่เลยนี่ก็มีนะครับ นะคำว่ารุ่นใหม่เลยนี่ก็คือ ประมาณว่าเนื้อหาสาระเนี่ยเวลาเรียกขวัญหรือเวลาอะไรต่างๆมันจะเป็นบทที่เกี่ยวข้องกับสถานที่นะ หรือกิจกรรมอะไรต่างๆ ที่ผู้คนในปัจจุบันนี้ไปทำกันนะเพราะฉะนั้นเวลาเอาเนื้อหาสาระ แบบคนสมัยใหม่เนี่ยมันก็จะเป็น เรื่องราวเหมือนกับเป็นปัจจุบันจริงๆนะครับมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับก็ เรียบเรียงนะมีการประยุกต์ใหม่นะมาเพื่อที่จะให้มันทันสมัย นะครับ ท่านพ่อพราหมณ์เองก็เลือกใช้ไปใช้นะเลือกไปใช้ตาม อัธยาศัยนะ วิเคราะห์ดูว่าวันนี้งานนี้น่าจะเอาบทไหนเอาแบบบททันสมัยไหมนะ ถ้า งานนี้ก็อาจจะเอาแบบเก่าๆนะ แบบโบราณก็ได้ก็สุดแล้วแต่นะครับมีทั้งแบบ ดั้งเดิมแบบโบราณก็มีนะครับ แล้วก็คำสูตรขวัญคนทั่วไปนะ ในช่วงนี้นะครับก็อาจจะมาฝึกในเรื่องของสูตรขวัญคนทั่วไปได้เพราะว่าอาจจะมีการสูตรขวัญให้กับคนทั่วไปเช่นคน เกษียณนะ หรือว่าคนโยกย้ายนะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเอาบทสูตรขวัญนี้เป็นหลักก่อนก็ได้นะครับในการที่จะท่องให้มันได้นะครับ ส่วนเวลาเราไปสู่ขวัญนี่ก็คืออาจจะปรับเปลี่ยนไปตามบริบทนะว่างานนั้นงานอะไร นะเป็นคนเกษียณก็อาจจะเปลี่ยนนะเรื่องราวนะหรือเปลี่ยนชื่อคนเรียกชื่อคนให้เปลี่ยนไปตาม ผู้ที่เราไปสู่ขวัญนะ หรือผู้ที่โยกย้ายก็เช่นเดียวกันหรือผู้ที่ได้ รับตำแหน่งใหม่นะครับมีการ โยกย้ายรับหรือว่าขึ้นตำแหน่งใหม่แล้วก็เอาบทสูตรขวัญธรรมดานี้ไป ประยุกต์ใช้ก่อนก็ได้ แต่ถ้าหากเก่งไปกว่านั้นก็คือว่า ผมนั้นได้มีการ แต่งขึ้นมาใหม่สำหรับ บุคคลหรือว่าตำแหน่งต่างๆนะขึ้นมาโดยเฉพาะเช่นนะถ้าเป็น เกษียณก็มีทั้งเกษียณผู้ใหญ่บ้านนะกำนันเกษียณครูเกษียณนะ หมออนามัยเกษียณพยาบาลเกษียณนะอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น มันมีบทเฉพาะของผู้ที่เกษียณอยู่เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะ หยิบเอาบทนั้นนะเวลาเราไปสูตรขวัญเนี่ยก็เอาบทสูตรขวัญนั้นไปใช้ได้เลยนะ ส่วนมากก็ จะอยู่ ทั้งสองเล่มนะครับในชุดที่หนึ่งก็มีนะครับชุดที่สองก็มีเพิ่มเติมขึ้นมานะครับส่วนชุดที่สองนั้นเนี่ยก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาอีกก็คือจะมีบทบวงสรวงนะเป็นการบวงสรวงทั่วๆไปเป็นหลักการทั่วๆไปว่าประกอบไปด้วยบทอะไรบ้างนะ แล้วก็มีบท สำหรับ เวลาเราจะตั้งศาลพระภูมินะศาลตายายเนี่ย นะ แล้วก็จะมีขั้นตอนต่างๆอะไรบ้างมีบทอะไรบ้างมีบทสูตรอะไรต่างๆนะครับก็จะมีรวมอยู่ในชุดที่สองนะ ในชุดที่สองก็จะมีอย่างที่ว่าเนี่ย มีบทบวงสรวงกับ การตั้งศาลมาอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ผู้ที่สนใจนะครับแนะนำให้เลยว่าเอาทั้งสองชุดบูชาทั้งสองชุดไปเลยเบ็ดเสร็จจะได้จบ <laughs> จะได้หายสงสัยนะครับบูชาก็ราคา ไม่มากนะครับพอที่จะ เข้าถึงได้นะครับก็เอาไปใช้กันนะครับ บทครูเกษียณเนี่ยก็อยู่ในเล่มหนึ่งนะครูเกษียณเนี่ยอยู่ในเล่มหนึ่งบทสูตรครูเกษียณบายสีสู่ขวัญนักเรียนป .6 ก็อยู่ในเล่มที่หนึ่งนะชุดที่หนึ่ง บายสีสู่ขวัญนักเรียนชั้นม.3 ม.6 นะ สู่ขวัญข้าราชการย้ายนี่ก็อยู่ในชุดที่หนึ่งนะ สู่ขวัญนายกอบตเนี่ยนายกอบตได้เป็นนายกใหม่หรือว่า ได้เป็นอบตใหม่ก็สามารถที่จะเอาบทนี้ไปใช้ได้นะครับ สู่ขวัญขึ้นบ้านใหม่ยุคโควิดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นะสู่ขวัญยุคใหม่ยุคปัจจุบัน ยุคโควิดหรือว่าจะเป็นสู่ขวัญแบบโบราณสมัยโบราณก็มีนะครับแล้วก็ไป พยายามที่จะฝึกเรียกว่ามาท่องอยู่เรื่อยๆนะครับในคู่มือที่ ได้บูชาไปแล้วนะครับเราไม่ทราบหรอกว่าวันไหนเราจะได้ใช้นะ บางทีก็ เตรียมตัวไว้เลยนะครับในเรื่องของขึ้นบ้านใหม่นะ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มที่จะมีการบายศรีสู่ขวัญขึ้นบ้านใหม่พร้อมด้วยกับการขึ้นบ้านใหม่ปกติ นะครับ สู่ขวัญ ต้อนรับน้องใหม่สำหรับ เด็กนักศึกษามหาวิทยาลัยต่างๆนะครับหรือ นักเรียนโรงเรียนต่างๆก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ สู่ขวัญคนป่วยนะ สู่ขวัญเด็กน้อยนะเด็กแรกเกิดเด็กใหม่นะสู่ขวัญไม่ออกกรรมนะไม่ออกกรรมหรือ แม่อยู่ไฟออกจากไฟหรือคลอดลูกใหม่ๆนะครับ สู่ขวัญไม่ออกกรรมยังสามารถเอาไปใช้ในโครงการ มหัศจรรย์พันวันนะโครงการของ หน่วยงานราชการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งเขาก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการที่จะมา ให้เด็กและแม่เนี่ยนะครับ ได้มาดูแลนะ เลี้ยงดูกันให้ถูกต้องเพราะว่าใน 1,000 วันแรกเนี่ยเป็น 1,000 ที่มีความสำคัญมากเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าลูกๆที่เกิดมานะครับได้รับการดูแลนะในช่วง 1,000 วันเนี่ยนะได้รับสารอาหารที่ถูกต้องนะครับได้รับการเลี้ยงดูทางด้านร่างกายอารมณ์จิตใจก็จะดีสติปัญญาก็จะดีด้วย นะครับเพราะฉะนั้นก็ สูตรขวัญตัวนี้เอาไปใช้ในกิจกรรมเวลาผูกแขน เวลาผูกแขนเด็กน้อยนะหรือออกผูกแขนแม่ เวลาออกกรรมนะ เวลาที่ทางอบต.หรือทางอสม.หรือทางเจ้าหน้าที่ สถานีอนามัยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาออกไปนะครับก็เอาบทสูตรนี้นะพ่อพราหมณ์เอาบทสูตรนี้ไปสูตรได้นะครับเพื่อให้กำลังใจ บท สู่ขวัญ ข้าวคุณเล้านะ บทสู่ขวัญทหารเกณฑ์นะทหารเกณฑ์นะลูกๆที่ จะไปทหารเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเอาบทสูตรทหารเกณฑ์ที่ผมได้แต่งขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับไปสูตรได้นะ นอกจากนั้นแล้วในชุดที่หนึ่งก็ยังมีคำเสียเคราะห์ด้วยนะครับ คำเสียเคราะห์เวลาไปสูตรนะคำ เสียเคราะห์ให้กับผู้ที่มาสะเดาะเคราะห์หรือว่าเสียเคราะห์แล้วก็ใช้สูตรนี้นะครับก็ มีทั้งคำผูกแขนหน้าที่ผัวหน้าที่เมียนะครับ อัญเชิญเทวดากลับองค์การธรณีศาลใหญ่ นะ มีผ้าผนวกพิธีผูกเสาเอกเสาโท นะพิธีขึ้นบ้านใหม่นะ การหันหน้า การนั่งหันหน้าไปทางด้านทิศไหน นะครับ อันนี้ก็อยู่ในคู่มือชุดที่1อยู่แล้วนะซึ่งหลายท่านก็ได้ บูชาไปศึกษาเล่าเรียนแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้อยากจะมาย้ำนะด้วยคลิปนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ ไม่ใช่ว่าบูชาไปแล้วนี่นะครับ เอาไปเก็บไว้บูชานะที่หิ้งพระเลยนะครับ แล้วตัวเองก็ ลืมไปเลย ไม่ได้ศึกษาไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ท่องนะครับ มันก็จะไม่เกิดประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ คลิปนี้วัตถุประสงค์เพื่อที่จะมากระตุ้นเตือนมาให้กำลังใจนะครับ พ่อพราหมณ์ทั้งหลาย หรือว่าพ่อ ว่าที่พ่อพราหมณ์ผู้ที่สนใจนะใครรู้อยากจะเรียนรู้ฝึกฝนนะอยากจะเข้ามาสู่เส้นทางพ่อพราหมณ์หรือว่าหมอสูตรขวัญนี้ ก็กลิ้งกลังมาได้นะครับกลิ้งกลังมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับ 0918325641 อีกครั้งหนึ่ง 0918325641 นะกลิ้งกลังมานะครับ อยากจะขอบูชาอยากจะฝากตัวเป็นศิษย์ก็กลิ้งกลังมานะครับ เล่มอย่างนี้นะครับ ราคา เข้าถึงได้ง่ายนะครับ อยากจะให้ทุกคน นะครับได้มี คู่มือเอาไว้ประจำตัวหรือประจำครอบครัว นะครับ เวลาเราจะ ทำหน้าที่หรือพิธีกรรมต่างๆที่ว่านะครับ ถ้าเรามีเล่มนี้เราสามารถทำให้กับครอบครัวตัวเองทำให้ ญาติพี่น้องของเราได้นะแค่นี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มค่าแล้วนะคุ้มประโยชน์ที่ได้รับ นะครับ โอเคนะครับ ก็ยืนยันว่าอยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านนะครับขอให้ฝึกฝน นะครับ เพราะว่าการฝึกฝนเท่านั้นที่จะทำให้เราผ่านได้ เมื่อเราผ่านแล้วเมื่อเราเป็นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบทไหน นะครับ จะเป็นบทใหม่ๆ แล้วก็สามารถที่จะสูตรได้นะครับ ผมรับรองเพราะว่าผมผ่านจุดนั้นมาแล้ว นะครับ เมื่อก่อนนี้ก็ยังไม่เป็นนะ เป็นก็เป็นคึกคึกกักกักนะ ไม่เนียน ไม่สละสลวยไม่เพราะนะแต่ว่าเวลาเราฝึกมาเรื่อยๆเนี่ยมันมีการพัฒนา นะมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆสังเกตดูก็ได้ถ้าหากว่าใคร เป็นแฟนคลับมาตั้งแต่ต้นนะครับ ก็จะเห็นว่าการออกเสียงทำนองอะไรต่างๆของผมนั้นก็จะมีการพัฒนามาเรื่อยนะครับ มีการเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมีกำลังใจนะมีความเชื่อมั่นว่าทุกคนนะถ้าฝึกฝนให้ดีๆเนี่ยฝึกฝนสม่ำเสมอเนี่ยผมว่าท่านเป็นได้นะครับ เมื่อผมเป็นได้ท่านก็เป็นได้เหมือนกัน นะครับ รับรองได้เลยนะครับ อยู่ที่ใจนะ อยู่ที่ใจของเราจริงๆนะครับ อยู่ที่ใจนะ เราต้องฝึกฝนเอาโอเคนะครับ ก็ฝากเอาไว้สำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ